สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ที่อยากจะรู้ว่าคนรักเก่าเป็นอย่างไรบ้างและจะกลับมาใหม่นะคะ ในปักหลังของเดือนตุลาคม 2568 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุลมกันค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามเหรียญ ห้าคทา ขอเปิดให้หมดก่อนเลยนะคะ The Moon Page of Swords นะคะ Queen of Wands The Empress ห้าถ้วย Temperance 8ดาบ และไพ่9ถ้วยเนาะ ลึกๆแล้วอ่ะไพ่พลังงานอ่ะบ่งบอกถึงตัวตนของชาวธาตุลม ว่าคุณเองอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่คิดมากนะ เพื่อไพ่8ดาบตรงเนี้ยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ ขี้กังวล ขี้หงุดหงิด ไพ่เดอะมูนเนี่ยบ่งบอกถึงสถานะตัวตนของคุณตอนเนี้ย มันเหมือนมีมวลของอารมณ์ในความหงุดหงิดเข้ามา มีความกังวล มีความหงุดหงิด มันเหมือนจริงๆแล้วว่าเราอาจจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่างมา แต่ณสถานการณ์ปัจจุบัน มันเหมือนเรากลายเป็นคนที่อึดอัด กลายเป็นคนที่หงุดหงิด กลายเป็นคนที่แบบไม่มีความสุขอะ เครียดคิดมาก คิดมากกับการเปลี่ยนแปลง คิดมากกับความผิดหวังที่มันเสียใจ ไพ่5ถ้วยจากหน้าไพ่จะเห็นว่าคนคนนี้นั่งอยู่ด้วยความผิดหวังด้วยความเสียใจ 3ถ้วยที่ล้มไปมันเหมือนความรักที่มันพังที่มันจบและเลิกลากันไป แต่2ถ้วยยังถือว่าดีอยู่ แสดงว่าคุณเอง ยังมีคนที่รัก ยังมีคนที่เป็นห่วงคุณอยู่เสมอ อาจจะเป็นพี่เป็นเพื่อนหรือเป็นคนสนิทของเราก็ได้ที่ยังรักและยังเป็นห่วงเราเสมอ ถึงแม้ว่าคนรักคนนั้นเขาจะแบบตีจากหรือห่างล้างลาจากเราไปแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่3เหรียญเนี่ยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบเพื่อนเยอะนะ หรือถ้าคุณ เป็นคนที่แบบ ติดเพื่อนอยู่แล้วอะโมเมนต์ในช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุณแบบอยากอยู่กับเพื่อน อยากกินเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮามากๆ เพื่อพาตัวเองอะให้หลุดออกมาจาก ความรู้สึกที่มันอึดอัด และเชื่อว่าณโมเมนต์ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวธาตุลมอ่ะคุณกำลังไปโฟกัสเกี่ยวกับการงาน คุณกำลังทุ่มเทเกี่ยวกับการงานมากๆ คุณมีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปทุ่มเทกับการงานมากกว่าความรัก เมื่อมีความรักทุกครั้งอ่ะชาวธาตุลมมักจะผิดหวัง ไม่โดนนอกใจ ก็กลายเป็นว่าเขาไม่เลือกเรา หรือพอมีความรักก็มักไปเจอกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ มันเหมือนคุณเป็นคนที่อาภัพรัก เวลามีความรักมักจะไม่ค่อยสมหวัง นี่คือแบบดวงชาวธาตุลมเนาะ และด้วยตัวคุณเองอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ขี้หงุดหงิด ขี้ฉุนเฉียว มันก็เลยจะต้องแบบ หาคนที่ใจเย็นที่จะมาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ ถ้าใจร้อนด้วยกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้นะคะ แล้วคุณเองเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือต้องบอกว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่2บุคลิกเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานมันเลยขึ้นว่าเดี๋ยวอึดอัด เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 9ถ้วยขึ้นมา ช่วงนี้ชาวธาตุลมคุณมีเกณฑ์หรือมีแนวโน้มที่น้ำหนักขึ้นนะ น้ำหนักขึ้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นให้รักษาดูแลสุขภาพดีๆ หมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะคะ เพื่อให้ตัวเองเหมือนกับพอออกกำลังกายแล้วมันเลือดสูบฉีดนะคะ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีและความเครียดก็จะน้อยลงด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันก่อนนะคะ กับคนรักเก่าของชาวธาตุลมนะคะ Separation การแยกจากการเลิกลา ณ ตอนเวลานี้นะคะ Time apart from your partner is on the horizon มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องแบบอยู่กันคนละเส้นขอบฟ้าเลยอะกับคนรักกับคู่ของคุณ คือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราแบบต้องแยกต้องเลิกลาต้องล้างลาจากกันไป และ True Love ค่ะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคือรักแรก เขาคือรักแท้ เขาคือความรักที่คุณอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตตลอดเวลา พลังงานมันขึ้นว่าถึงแม้ว่าเราจะเลิกลาจะจบกันไปแล้วอ่ะ แต่ในใจลึกๆอ่ะเรายังรักยังหวงหายังผูกพัน ยังยึดติดยังยึดมั่นกับคนคนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความรู้สึกที่เราอ่ะตัดใจจากเขายาก ต่อให้เราเลิกกันไปนานแค่ไหน เชื่อว่าชาวธาตุลม คุณก็ยังไม่สามารถที่จะ move on หรือที่จะลืมเขาได้แบบปราศจากแบบความคิดถึงโมเมนต์ช่วงเวลาดีๆที่มีให้แก่กันและกันเนาะ และที่สำคัญลึกๆในใจเนาะ มันมีพลังงานของคำว่า มันอาจจะเป็นการรอคอยเพื่อให้เราทั้งคู่รีเทิร์นกลับมาก็ได้ ลึกๆแล้วอ่ะดูเหมือนว่า ชาวธาตุลม คุณรอคอยคนรักเก่ากลับมานะ พลังงานมันขึ้นว่าคุณรอคอยคนรักเก่า อยากจะให้เขากลับมา ไม่ว่าเขาจะแบบทำไม่ดีกับคุณในอดีตมากแค่ไหน ลึกๆในความรู้สึกอ่ะ คุณยังรักยังรอยังคิดถึงเขาเสมอ พลังงานมันชัดเจนมากๆว่าคุณไม่สามารถ move on จากคนรักเก่าคนนี้ไปได้ พลังงานมันขึ้นถึงความรักและความผูกพันระหว่างคุณทั้งคู่ที่มีให้แก่กันและกันอย่างมากมายนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ไพ่พลังงานอยากจะบอกนะคะ ก็คือทางเดินของชีวิตเนี่ยอย่าเดินด้วยอารมณ์จงเดินด้วยสติปัญญาเนาะถึงเวลาเจออะไรที่เลวร้ายเราจะผ่านมันไปได้ ให้ชาวธาตุลมเนาะลดทิฐิแล้วก็เป็นสะพานบุญและให้คำแนะนำช่องทางทำมาหากินกับคนอื่น ตรงนี้จะเป็นบุญและกุศลช่วยหนุนนำให้คุณได้เจอกับสิ่งดีๆ ความรักดีๆ หรือสิ่งดีๆที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเราจะไม่ได้เจอมารผจญในชีวิตอีกต่อไปนะคะ และอีกใบหนึ่งค่ะ อย่าอธิบายอะไรกับคนที่ตัดสินคุณไปแล้ว เพราะเขาอยากฟังความจริงที่เขาอยากจะฟังเท่านั้น ให้ทำบุญเกี่ยวกับฆ้องเกี่ยวกับระฆังนะคะ หรือหลอดไฟนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ณตอนนี้ชาวธาตุลม เดินหน้ากับชีวิตตัวเองอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องแบบไปคิดมาก ไม่ต้องไปกังวลใจอะไร คิดซะว่าเมื่อถึงเวลาค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีเอง แต่บางคนอาจจะยังรู้สึกว่า แล้วจะทำยังไงให้มัน move on ได้ แล้วจะทำยังไงให้มันลืมเขาได้ แล้วจะทำอย่างไรให้แบบชีวิตเราได้เจอคนใหม่ที่ดี คือถ้าคุณมีคำถามแบบนี้ แสดงว่าในใจเราอะ ไม่ได้คิดที่จะ move on หรือไม่ได้คิดที่จะแบบหลุดออกจากเขาคนนี้เลย มันยังเป็นพลังงานที่แบบ คือคุณจะเปรียบเทียบกับคนที่เข้ามาตลอดเวลา เปรียบเทียบกับเขาคนนี้ตลอดเวลา และสุดท้ายคุณก็จะเขี่ยคนเหล่านั้นทิ้งเพื่อเลือกคนเก่า แล้วมันจะเป็นโมเมนต์ที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าคนเก่าจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันไหม การที่คุณทั้งคู่เลิกลากันไปด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม เขาอาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว หรือเราเองอาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว พลังงานมันชี้ชัดว่าณตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ชาวธาตุลมจะต้อง move on จะต้องเดินไปข้างหน้า เพราะการที่คุณหยุดนิ่งอยู่กับที่มันไม่ได้ทำให้แบบชีวิตเรา ดีขึ้นสักเท่าไหร่ แต่มันทำให้เราแบบอมทุกข์ต้องบอกว่าสภาวะของชาวธาตุลมตอนนี้มันเหมือนคนที่อมทุกข์ เหมือนจะมีความสุขนะ แต่ก็อมทุกข์ เหมือนพยายามกินดื่มเที่ยวเนี่ยมันอ้วนมากๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำร้ายตัวเองซะขนาดนั้น แทนที่เราจะมาดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลชีวิต ดูแลความเป็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ เขาอาจจะไม่ใช่รักแท้ที่คุณคิดก็ได้ เขาอาจจะเป็นแบบ toxic people สำหรับคุณก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุลม เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ Judgment มันเหมือนเราตัดจบจากกันไปแล้วเนาะ The Fool คนคนนี้ถ้าคุณมีความรักกับเขาเนี่ยมันเป็นความรักที่เขาแบบ ไม่ได้จะจริงจังอะ The Fool เนี่ยเขาในอดีตอะเขาไม่ได้จะจริงจังกับเรานะ เก้าดาบ เขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะไร เมื่อเขาไปอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำร้ายคุณไหม แต่พอเขาไปแล้วเขาก็เพิกเฉย เขาก็อิกนอเขาก็แบบว่าไม่ได้แบบมาวนเวียนดูความเป็นไปหรือความเป็นห่วงคุณ แต่มันเป็นโมเมนต์ที่เขาอะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับตัวเขาเอง มันเหมือนกับเขาถ้าจะไปเขาก็จะพยายามฝ่าฟันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเขาได้หลุด <coughs> ขออภัยค่ะ เพื่อให้ตัวเขาได้หลุดพ้นจากคุณจากตรงนี้ เพราะฉะนั้น moment ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ มองว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเราแล้ว เขาอาจจะตัดใจตัดจบจากเราไปแล้ว เพราะคนคนนี้เป็นความรักที่ไม่ผูกมัด คุณอาจจะไปเจอกับความรักที่มันซับซ้อน คุณอาจจะไปเจอกับความรักที่เขาชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ไม่ต้องการ commitment ก็ได้ เพราะพลังงานมันขึ้นค่อนข้างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มี commitment นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าคุณทั้งคู่นะคะ หลังจากที่เลิกลาหรือจบกันไปแล้ว มีโอกาสจะได้พูดจะได้เจอกันอีกไหมนะคะ เด็กถือถ้วย Page of Cup อู้ The Sun มีโอกาสค่ะ ดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่เนาะถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปนานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม มีโอกาสที่จะกลับมาพูด มีโอกาสที่จะกลับมาพบมาเจอกันอยู่ เพราะไพ่ The Sun เนี่ยมันมีโอกาสของความสำเร็จความสุขและความสมหวังเข้ามา ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ใช่เร็วๆนี้ หรืออาจจะเว้นระยะไปอีกสักช่วงหนึ่ง แต่มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะ อาจจะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาก็เป็นได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเมื่อเจอกันแล้วอะแนะนำให้ชาวธาตุลมลดอีโก้ลงด้วยนะ ถ้ายังอีโก้สูงอยู่มันอาจจะแบบไม่ได้สวยแบบที่เราคิดนะคะ ทีนี้เขายังคิดถึงชาวธาตุลมอยู่ไหม รักและผูกพัน แต่รักและผูกพันแบบคนรักเก่านะ อาจจะไม่ได้รักและผูกพันแบบความรักปัจจุบัน moment ของเขาก็คือยังรู้สึกและนึกถึงคิดถึงการช่วยเหลือการดูแลการ support นะ มันเหมือนเขานึกถึงผลประโยชน์ที่เคยได้รับจากเรา ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ support เขาหรือเป็นฝ่ายที่เขา support เรา แต่มันเป็น moment ที่เขานึกถึงของการ support ซึ่งกันและกันนะ มันมีการช่วยเหลือเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ มีคนใหม่ไปแล้วค่ะณตอนนี้เขามี moment มีคนใหม่ไปแล้วนะคะ เขา move on ไปแล้วนะ เขาจะปลดบล็อกเราไหมถ้ามีการบล็อกกันอยู่นะคะ The Wheel Fortune 8 คทามีการปลดบล็อกกันค่ะ เพราะอะไร เพราะคุณทั้งคู่จะได้คุยกัน จะได้เจอกันนะคะ ทีนี้ขอดูอีกคำถามหนึ่งนะว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคบหาดูใจกันไหม สี่ถ้วยอาจจะยังก่อนนะ การที่จะกลับมาคบกันมองว่าอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึง อาจจะยังก่อน อาจจะยังเป็นช่วงที่แบบ ได้มาเจอได้เขาเรียกว่าได้กลับมาพบได้กลับมาเจอ แล้วก็มีการเช็คกัน ระหว่างคนทั้งคู่ เขาก็อยากจะเช็คคุณเหมือนกันว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ในฝั่งของเขาเขาก็แบบกล้าๆกลัวๆว่าจะยังไงดี คือมันจะเป็นช่วงแรกๆที่ดูกันอยู่ คุณดูเขา เขาดูคุณ แต่เชื่อว่ามันมี moment ของการแบบได้กลับมารื้อฟื้นอย่างแน่นอน แต่จะรื้อฟื้นกลับมาในลักษณะของคำว่าเพื่อน หรือแฟน หรือคนดูใจ หรือแบบกิ๊ก หรือใดๆก็ตาม แต่มันจะมี moment ของการ return การกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ขอดูอารมณ์และความรู้สึกของเขาที่มีให้กับเราและความรู้สึกที่เราหรือเขาอยากจะบอกกันและกันนะ You and I were too young ค่ะ ตอนนั้นคุณกับฉันน่ะอาจจะยังเด็กเกินไปในเรื่องของการคิดในเรื่องของการตัดสินใจในโมเมนต์ของแบบคำว่าอีโก้ก็ได้เช่นกัน คือเขาอาจจะยังรู้สึกว่าการตัดสินใจหรือความรักในอดีตมันอาจจะยังแบบไม่ใช่นะคะ I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาอาจจะอยากกลับมาก็ได้ อยากจะสื่อสาร อยากจะพูด อยากจะบอก I can't stop thinking about you เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เขาหยุดนึกถึงเรื่องราวระหว่างเราไม่ได้ I replay our conversation over and over เขานึกถึงคำพูดของเราก่อนที่จะเลิกลาก่อนที่จะจบอยู่ตลอดเวลา เพราะฉันมองว่าคนเนี้ยเขาคิดถึงคุณนะ เขานึกถึงคุณ แต่เขาแค่เลือกที่จะไม่ take action ใด ๆ ก็ตาม Queen ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึก เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนที่สูงส่ง เขามองคุณว่าเป็นแบบผู้หญิงมาก ๆ เพราะฉะนั้นคนที่แบบอยู่ใกล้ ๆ เขาแล้วดูแลและ protect เขาและ support เขาอะคือเขามองว่าณตอนนี้เป็นคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำดีกับเขาอะมันยังฝังลึกยังตรึงตาใจกับเขาอยู่ ปัจจุบันเขาอาจจะมีคนใหม่ที่ไม่สามารถเทียบเท่าคุณได้ เขาเลยรู้สึกนึกถึงคุณ ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ได้มีคนใหม่ มันยังมีโมเมนต์ที่จะได้พบจะได้เจอกัน อาจจะเป็นการเจอกันโดยเหตุบังเอิญก็ได้ เพราะฉันมองว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักเก่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ